โยสวัสดี วันนี้จะพาเพื่อนๆเอาชีวิตรอดอยู่ป่าแล้ววันนี้ ป่าดงดิบนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะทำการดังไฟกันนะเพื่อน ดังไฟกันนะเพื่อน เดี๋ยววันนี้ดังไฟจะเฮ็ดอาหารกินที่ป่าวันนี้นะเอาชีวิตรอดนะเพื่อน นี่ไฟไว้ตรงนี้ โอเคครับสบายดีเพื่อนทุกคนโอ้ยควันเข้าตา <coughs> สบายดีเพื่อนทุกคนเนาะมื้อนี้จะพาเพื่อนมาเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอดในป่ามื้อนี้นะมื้อนี้ก็มาสองคนเพื่อนๆคนหนึงก็เป็นมือกลองให้ค่อย <laughs> แต่ว่าตอนนี้ค่อยก็กำลังดังไฟนะเพื่อน ดังไฟเฮ็ดอาหารกินอยู่ป่านะมันเฮ็ดชีวิตเอาชีวิตรอดอยู่ป่ามัน นี่ก็เป็นคลิปแรกเออเป็นคลิปแรกเพื่อนๆที่ว่าค่อยเฮ็ดอ่าคลิปเอาชีวิตรอดในป่าเพื่อนๆเดี๋ยวเป็นเป็นจังไดไปเบิ่งกันแล้วเพื่อนๆว่าค่อยสิรอดหรือบ่มื้อนี้คืนนี้นะ <laughs> คืนนี้อันพวกเราสองคนจะอยู่นี่เนาะเพื่อน จะพาเพื่อนๆอยู่ป่ามื้อนี้นะแต่ว่าก่อนอื่นนี่ต้องดังไฟเพื่อนๆถ้ามามาในป่าเนี่ยต้องดังไฟเนาะบ่ดังไฟมันจะอันตรายนี่เบิ่งพาเพื่อนๆนี่พาขี้เมี่ยงนะมีพาหนึ่งอันแล้วก็มีมีดเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆมือกล้องเบิ่งนี่ยวงนี่นี่อุปกรณ์นะมีหม้อนะนี่หม้อน้อยๆแล้วก็ถ้วยบวงมีดมีดก็นี่ละแล้วก็มีพาขี้เมี่ยงหนึ่งอันอ่าโอเคมามือกล้องสืบต่อภารกิจเราถ่ายพี่ถ่ายไปเอกพี่เห็นดีป่ะโอ้ยเบิ่งพาขี้เมี่ยงเลยก่อนช่วงนี้เอ่อยุคโควิดเพื่อนๆนี่โควิดมาป่าเนาะมาให้เอาชีวิตรอดในป่าฮึบนี่นี่จะเป็นพวกเราตอนนี้ก็อยู่ที่ป่าอเมซอนนะครับเพื่อนๆอยู่ป่าดงดิบป่าอเมซอนซึ่งเป็นป่าที่อันตรายที่สุดนะครับเพื่อนๆดังนั้นผมก็จะทำการดังไฟให้มันเป็นกองใหญ่ๆเพื่อที่จะไม่ให้ตัวยุงมากัด <laughs> มากับทีมงานสองคนเพื่อนอืมอืมได้แล้วตัวนี้ตามอุปกรณ์กันนะเพื่อนอืมยืนท้ายแบบนี้นะเออเห็นดีป่ะโอ้ยพาขี้เมียงเลยก็ได้โอ้เข้าตำบาดเลยเกิดจากไฟกองใหญ่ๆเพื่อนเออทายทางนั่งจะได้เนาะ เห็นดีป่ะ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังดังไฟกันเนาะตอนนี้ หลังจากที่ดังไฟแล้วก็จะเอาถ้วยบวงไปล้าง ไป ฮึบ ดังไฟเฮ็ดกองใหญ่ๆ เดี๋ยวก่อนจะไปล้างถ้วยเดี๋ยว จะให้เพื่อนๆเบิ่ง อาหารการกินมื้อนี้เนาะว่าเตรียมหยังมามื้อนี้อาหารมื้อนี้นะ โอเคเพื่อนๆขั้นตอนดังไฟก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆมาเบิ่งอาหารการกินมื้อนี้เตรียมหยังมามื้อนี้ อืม มามือกล้องเข้ามาใกล้ๆนี่ มาเบิ่งอาหารการกินมื้อนี้นะ <laughs> น้ำดื่มมีแต่ตุกเดียวเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เบิ่งอาหารเนาะเฮ็ดหยังกินมื้อนี้นะ <laughs> นี่แหละครับเพื่อนๆสุดยอด <laughs> เฮ็ดดีป่ะเธอ นะเพื่อน อาหารการกินที่เราเตรียมมามื้อนี้ มีไวๆนะครับเพื่อนๆ <laughs> นำเข้าจากประเทศไทยมีไวๆกินแล้วอร่อยดีนะครับเพื่อนๆนี่คือการกินมีเอาชีวิตรอดในป่าอเมซอน หนึ่งคืนนะครับเพื่อนๆ ไปเพื่อน อืม โอเค เปไปก่อนตอนนี้นะ เดี๋ยวดังไฟกองใหญ่ๆกันนะเพื่อนเนาะ เฮ็ดไฟกองใหญ่ๆยานมันจะมีตรงนี้นะ เฮ็ดกองใหญ่เพื่อความสว่างไสว มาหม้อๆเถอะ กูหม้อๆแล้วอยู่ไกลบ่เห็น โอเคเพื่อน ทำการ ล้างหม้อนะเพื่อน อ้าว ล้างหม้อก่อน ส่วนน้ำต้มมีเราจะเอาเป็นน้ำดื่มนะเพื่อน จะเอาน้ำทานบ่เอาโทษเพื่อน อันนี้จะเป็นถ้วยสำหรับมือกลองนะถ้วยน้อยๆมือกลองกินน้อย <laughs> อันนี้จะเป็นถ้วยของค่อยนะเพื่อนนี่เป็นถ้วยใหญ่ของค่อยเนาะเพราะว่าค่อยเป็นคนที่ว่ามักความยุติธรรม <laughs> Let's go ไปไปต้มมี่ไปเนี่ยเพื่อนไปเห็นดีบ่ทายนะแจ้งบ่เถอะโอเคเพื่อนเดี๋ยวจะจงนำไว้กินสักนี้เนาะเพื่อนถ้าว่าใส่น้ำหมดนี่เดี๋ยวสิบุยยังกินเดี๋ยวสิบุยน้ำกินเนาะถ้าว่าใส่น้ำหมดเนี่ยโอเคอาหารกินมันนี่ก็ต้มมี่เพื่อนมีไว้ๆ <laughs> นำเข้าจากประเทศไทยโอ้ขอบคุณไทยธงจะเปตลอดเพื่อนเนาะเพราะว่าบ่อยากเอาไว้ขี้ดินเดี๋ยวมันจะมีแมงไม้ไปเข้า <laughs> อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะเพื่อนเดี๋ยวถ้ามีสุกเราค่อยใส่เครื่องปรุงโอ้แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนี่รุ่นใหม่เพื่อนนี่อัปเดตใหม่แล้วนี่มักเพชรนี่เป็นรุ่นใหม่แล้วเพื่อนแต่กี้บ่ได้เป็นสีแบบนี้เป็นสีแดงแต่เดี๋ยวนี้มักเพชรเป็นสีดำแล้วเดี๋ยวนี้นี่ <laughs> อัปเดตใหม่กันนะมีไว้นี่ก็บ่ธรรมดาเพื่อนมีการอัปเดตเพื่อนนะโอเคสะอาดแล้วบัดนี้รอท่านี้ก่อนรอท่ามีไวๆสุกแล้วเพื่อนนี่คือการเอาชีวิตรอดในป่านะครับเพื่อนน้องๆทางบ้านดูอย่าลอกเลียนแบบเป็นเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆนี่โอ้เริ่มสุกแล้วเพื่อนสิได้กินแล้วเนาะนี่โอ้อาน้ำ <laughs> โอเคเอาบัดนี้นะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการปรุงนะครับเพื่อนๆ <laughs> นี่ก็เป็นการปรุงนะเพื่อนๆบัดนี้ เอาเครื่องปรุงใส่บัดนี้ เป็นคลิปแรกเพื่อนๆเฮ็ดคลิปแรกเนาะที่ว่าเฮ็ดคลิปอ่าเอาชีวิตรอดในป่าบัดนี้ เมนูที่เราเตรียมมามื้อนี้ก็เฮ็ด ไวๆนะครับเพื่อนๆมีไวๆนะวันนี้ อุ้ยน้ำมันออกเลย เรียบร้อยสุกวันนี้นะ รอท่านึงเพื่อน กำลังรอท่าให้มีสุกนะตอนนี้ อืม หอมกันเลยมีไวๆเนี่ยก็ มีไวๆนะครับเพื่อน โอเค บรรยากาศตอนนี้หนาวเพื่อน ลมเนาะลม ลมเย็นตอนนี้นะ โคตรหนาวเลย กินอ่า มาเอาชีวิตรอดอยู่ป่าอยู่แคมป์น้ำอีกเพื่อนๆ บรรยากาศตอนนี้ถือว่าลมพัดเลยเพื่อน ถือว่าหายห่วงอยู่ดังไฟ อ้าย น้ำร้อนลวกปาก อ่าสุดยอดเพื่อนๆเนี่ยกินมี บ่ฮู้ว่าจะเห็นหรือบ่เพราะมันมืดตอนนี้นะ อืม ฟาดนะ มาเห็นอ่ะ บรรยากาศตอนนี้ถือว่าลมพัดเย็นดีอะตอนนี้ลมพัดมาบักหนาวแต่ว่าหายห่วงเพื่อน พิงไฟ <laughs> รู้สึกว่าสิลงทางแล้วเพื่อนตอนนี้ นะเพื่อน
ลงไปทางเนี่ย
เบิ่งรีสอร์ทหน่อย
กำลังกินข้าว
มือกล้องเห็นดีบ่มือกล้อง เห็นรีสอร์ทดีบ่ โอเคงั้นเพื่อน ทันทันนี่คือ พวกเราก็ <laughs> มาถึงจุดหมายแล้วครับเพื่อนๆนี่คือรีสอร์ทน้อยของเรานะครับเพื่อน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนั่นกินมื้อนี้
นี่แกงมักถั่ว
แกงถั่วเพื่อครัวกินเดึกเถอะ
ฮะ
เนี่ยเมื่อกี้ไปอันนั้นมาไปเฮ็ดคลิปเอาชีวิตรอดในป่า เดินทางมามาพักเนาะที่มาตั้งแคมป์นอนตรงนี้กันเด้อ เนี่ยที่ตั้งแคมป์บนนี้นอนนอนโป๊ะกันเลย
ตั้งอยู่ตั้งน้อย
แคมป์ เดี๋ยวจะมีไปให้ก่อน เดี๋ยวมีให้ช่องหนึ่ง โอเค
มาขอบใจขอบใจ
ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย
<laughs>
<laughs> โอ้ย บอกกดติดตามบ่ให้ได้เหมือนนั่นน่ะ ติดตามด้วย ซื้อมาซื้อให้หน่อยหนึ่ง เอารุ่นโนเกียมานะกดติดตามช่อง YouTube โอเคเพื่อนเดียวจะ ซอกบอลนอนบัดนี้นะ